ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามในตัวเหรียญ XRP ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับผมขอโปรโมทกระดาน Biture ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ พวก XRP นะครับ แล้วก็ ดอกเนี่ยประมาณ <coughs> 7-50% ดูจังหวะเอาละกัน แล้วก็เหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของ XRP ค่อนข้างมีครบนะครับ ในกระดาน Biture หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อน มีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนละกัน การลงทุนมีความเสี่ยง โอเค เรามาพูดถึงเรื่องของ Bitboy ด้วยกัน นะครับ Bitboy ตอนนี้บอกว่า XRP เนี่ย จะเปลี่ยนเกมและเป็นเหรียญอันดับหนึ่ง นะครับ อันดับหนึ่งของ Coin Market Cap หรือเปล่า ผมว่าน่าจะ ไม่น่าจะถึง นะครับ อันดับสอง พอเป็นไปได้ นะครับ พอเป็นไปได้ Market Cap อันดับสองเนี่ยพอเป็นไปได้ อ่ะแต่เรามาดูมุมมองของ Bitboy ก่อน นะครับ Bitboy นี่ก็เป็น ตัว แบบกาวเหรียญมีมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เคยช่วยอีลอน มัสก์ในการกาวพวกเหรียญมีมเนี่ย อย่างชีบงชีบะด้วย แล้วรวมถึง แกเนี่ยก็ได้รับสมญานามว่าเป็น ชายโตชิคุสมะอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นข้อสงสัย นะครับว่า Bitboy เนี่ยคือชายโตชิหรือเปล่า มีอยู่ช่วงประมาณปีที่แล้วที่ มีคนถกเถียงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ เบนอาร์มสตรอง นะครับ อันนี้ก็ รู้อยู่แล้ว ผมอธิบายเบื้องต้นว่าเป็นใครนะครับ ใช้ฉายาว่า Bitboy เขายืนยันนะครับว่า XRP เนี่ย จะเป็น สินทรัพย์คริปโตที่ ทำผลงาน ได้ดีที่สุดในรอบนี้ ในช่วงวันพฤหัสบดี Bitboy ได้แสดงความคิดเห็นผ่าน X ด้วย และอ้างถึงปัจจัย 2 ประการนะครับ ที่ XRP เนี่ย เขาสนับสนุนเต็มที่นะครับ แล้วก็ น่าจะติด top 2 นะ ก็อาจจะขึ้นมาแทน Ethereum บางจังหวะ นะครับ ประการแรกคือ ETF นะครับ โดย Bitwise XRP ETF นะครับ เริ่มมีการยื่นสินทรัพย์กับ SEC หรือหน่วยการกำกับดูแลนะครับ ก็มีการเรียกร้องรายชื่อนี้นะ เสียดายไม่ใช่พวกตัวหลักๆอย่าง BlackRock หรือพวก Fidelity นะครับ ARK Investment อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะออกไป Grayscale เขาบอกว่า XRP เนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญตามที่เขากล่าวคือผู้ที่ไม่ได้ให้ความสนใจกับ XRP ในตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าในไม่ช้าเนี่ย เนื่องจากผลกระทบ XRP ETF จะเริ่มปรากฏให้เห็นนะครับ เราต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเหมือนกันเนาะเรื่องของ ETF ขนาด Ethereum ยังต้องใช้เลยนะครับ ฉะนั้นตัวของ ETF ก็กำลังดำเนินอยู่นะของ Bitwise นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนเกมนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของ Swift นะครับ ระบบ XRPL พวกโปรเจกต์ต่างๆ เหรียญต่างๆ ที่อยู่ในเครือข่ายของ XRP จะออกมาอยู่ใน XRPL อันนี้ก็เป็นประการที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นการโพสต์จาก Bitboy วันที่ 3 ตุลาปี 2024 ไปหาดูได้ในโปรไฟล์ของเขาเลย ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่อยู่ในเครือข่ายของ XRP อันนี้คือ Flare Network หรือเหรียญที่ซื้อในกระดาน Biture นะครับ เรียกว่า FLX อันเนี้ยเขาส่งเสริม Spark Dex นะครับ Spark Dex เนี่ยน่าจะเป็น Dex ในเครือข่ายของเขานะครับสำหรับผู้ถือ Stablecoin เนี่ยของ Spark Dex นะ นั่นก็คือ CUSDX และก็ WFLR นะครับ เหรียญที่ได้จากการทำ liquidity นะครับ การฝากนะ CUSDX นะครับ แล้ว WFLR ได้ทำให้สามารถรับรางวัล Fairdrop และ FTSO นะครับ ตอนนี้เขามีการอัปเกรดเรื่องของ ZK Bright แล้วก็ Layer 2 นะครับ ของ Polyhedra ก็จะเป็นการเพิ่มความปลอดภัย ขยายขนาด ความรวดเร็วหลักๆนะครับ ของเทคโนโลยี ZK อยู่แล้วเนาะก็มีการเสริมนวัตกรรมพวก AI ด้วยนะครับ จะมาใช้กับ DeFi เบื้องต้น แต่คงยังไม่ได้ใช้เต็มนะ อาจจะต้องรอกันสักนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นการโพสต์มาจาก Flare นะครับ วันที่ 4 ตุลาปี 2024 ไปดูได้ในเพจของเขาเลยนะครับใน X เอาอะไรนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ประเทศจีน จะเริ่มมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกรอบหนึ่ง เม็ดเงินเนี่ย เดี๋ยวผมดูให้นะ ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้จะมาภาคของ หุ้นเทค นะครับ แล้วก็คริปโต นะครับ เดี๋ยวผมดูเม็ดเงินให้ นะครับ เม็ดเงินเนี่ย พอผมทำในข่าวของลูน่าหรือเทอร่านะครับ อัดฉีดเม็ดเงินประมาณ 142,000 ล้าน นะครับ ก็โดยประมาณนั้นนะครับ ก็จะใช้เม็ดเงินในการกระตุ้นพวกเทคโดยเฉพาะเลย แล้วก็อุตสาหกรรมของคริปโต นะครับ เพราะว่าก้อนแรกเนี่ย ประมาณ 4,000 ล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้น ใช้ ในส่วนของ CBDC นะครับ ก็คือทำให้คนมีการบริโภคมากขึ้น หุ้นพื้นฐาน แล้วก็เสริมสภาพคล่องของหุ้น นะครับ ก็คือไม่ให้มันมีการ ก็คือเติมเงินเข้าไปแหละนะครับ ให้หุ้นมันขึ้น ไม่ให้ <coughs> ต้องเจอกับ liquidity pool อะไรอย่างนี้นะครับ liquidity การประชุมครั้งสำคัญเขาจะมีเวลาเขานะ <coughs> ประมาณวันที่ 8 ตุลาคม วันนี้วันที่ 7 นะครับ จีนน่าจะไม่ต่างกับเรา น่าจะต่างกันแค่ 2 ชั่วโมง ถึง 4 ชั่วโมงนะครับ <coughs> เวลาประมาณ 5.00 เวลาของตุรกี นะครับ อันนี้เป็นนโยบายการกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ และมีการตอบคำถามจากผู้สื่อข่าวด้วย การประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเหล่านี้ส่งผลกระทบ อย่างมีนัยสำคัญต่อตลาดการเงินของจีน โดยหุ้นมีการปรับตัวขึ้นในวันเดียว นะครับ แล้วก็เป็นรอบใหญ่ด้วย นับตั้งแต่ปี 2551 เลย งานแถลงข่าวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คนสำคัญได้แก่ เจิ้งจา <coughs> โทษนะครับ เจิ้งจาเจีย นะครับ ผู้อำนวยการคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติ NDRC ตลอดจนรองผู้อำนวยการหลิวซู เชอเจ้า เฉินชิน นะครับ ลี่ชุนหลิน และเจิ้งเป่ย นะจะหารือเกี่ยวกับนโยบาย นะครับ ที่เพิ่มขึ้นและครอบคลุมออกมา เพื่อส่งเสริมการ ปรับปรุงแล้วก็อัดฉีดเศรษฐกิจนั่นแหละนะครับ เพื่อจะทำให้แนวโน้มเนี่ยเศรษฐกิจมีการเคลื่อนที่นะครับ เชิงบวก เราก็จะมีการติดตามเรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิตอลด้วย สกุลเงินดิจิตอล CBDC ด้วย นะครับ เราก็ติดตาม การ ประชุมนี้ด้วยนะครับ ก็หลักๆเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นข่าวก็ สำหรับใครที่ซื้อเหรียญจีน Alchemy Pay นะครับ เพราะ Alchemy Pay เนี่ยจะต้องใช้ใน หรือ ACS เนี่ย ใช้ในระบบ Payment ของจีน จะอยู่ในแอปของจีนแน่นอนนะครับConflux นะครับ On Yes One นะครับ แล้วก็ Neo นะครับ ก็ 3-4 ตัวเนี่ย นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ในคลิปนี้ก็มีคอนเทนต์อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin และกลุ่ม XRP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงสำหรับวันนี้เราหวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี